วันที่ ยี่สิบแปด ของการเดินทางเวทูมักกะนะครับ ตอนนี้เราเหลือติ้นเดียวแล้ว ลดหนึ่งเพิ่มสิบ
ของ
ของเดโซเฟีย เพิ่มนี้อีก รองเท้าก็ใหม่
ขอบคุณโคลัมเบียนะคะ
คู่รองเท้าคู่
โอ้โห
ยังไม่ทันไปไหนเลยกินก่อนแล้ว
เอ้ย ข้าวหมกหวานมาก
วันนี้ไปจริงๆแล้ว
โอ้ยไม่ร้องไห้อะบ๊าย
บ๊ายบาย แม่ ยีก็ร้องไห้
แม่ใหม่แซวผมน้องเลยนะ กำลังจะปั่นออกจากนนทบุรีไปไหนเก็บ
ถ้าไปถึงเราจะไปอยุธยากัน
ข้ามเรือเหรอ ไปแล้วจ้า ตอนนี้มีกระจกแล้ว จริง
จริงเหรอ
ไม่ใช่ เราว่าน่าจะถึงแค่ปทุมธานีแหละ ดูท่าแล้ว กิฟก็คือกิฟ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ท้องบ่อยเกินส่งมือ
ถุงมือ โอเค เดี๋ยวก็คงได้เปลี่ยนแหละ
เออ โซเฟียทำอะไรจ๊ะ
ยืน
บ้านตานิก ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ว้าว ก็ประมาณนี้วันนี้นะครับ เราก็มาถึงที่ปทุมธานี แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยไป อยุธยา